ที่เราไม่สามารถเข้าไปดำเนินการในส่วนของการอนุรักษ์ดูแลและบำรุงรักษาต้นฉำฉาได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพก็คือเราไม่ใช่เจ้าของพื้นที่มันอยู่นอกเหนือกับอำนาจหน้าที่ของเราถ้าจะให้ปลดล็อกก็ควรจะมอบอำนาจให้ทางท้องถิ่นเราเข้าไปดูแล
ลำพัง แขวงทางหลวงนะครับหรือโดยหมวดสันกำแพงเนี่ยก็รับภาระมาเยอะนะครับในเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปบำรุงรักษาเยียวยา
เดิมทีเนี่ยเรา ไม่มีเจ้าภาพในเรื่องของการดูแลต้นฉำฉาเนี่ยนะครับ กลุ่มอนุรักษ์มรดกสันกำแพงเองก็เป็นกลุ่มชาวบ้าน ถือว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของต้นไม้เรื่องที่จะดูแลรักษาอะไรยังไงดีเนี่ยนะครับ ต้นฉำฉาเนี่ยมันเป็นมรดกที่มันอยู่คู่สันกำแพงมาเนี่ยตั้งร้อยกว่าปี มันก็เลยกลายเป็นว่ามีทั้งคนที่อนุรักษ์แล้วก็มีทั้งคนที่คิดว่ามันเกะกะถนนที่ผ่านมามันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ที่เรียกร้องให้ตัดให้อะไรเนี่ยมันก็จะมีอยู่เสมอนะครับ ปัจจุบันนี้ผู้ว่าราชการท่านลงมาดูเองเลยว่าฉำฉาสันกำแพงเนี่ยควรจะต้องอนุรักษ์ไว้คู่กับจังหวัดเชียงใหม่ เหมือนต้นยางนาสารพี เชียงใหม่ก็เหลืออยู่สองที่นี่แหละ ยางนากับไอ้ต้นฉำฉา ท่านผู้ว่าเองก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดูแลแต่ว่าก็เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง ยังไม่คืบหน้าอะไรไปสักเท่าไหร่ถึงไหนนะครับ
ข้อมูลสภาพของของต้นฉำฉาตอนนี้นะครับ จากการที่เราไปใช้เครื่องมือนะครับ ใช้แบบฟอร์มในการ ตรวจประเมินสุขภาพเนี่ยนะครับ จะเห็นชัดเจนอันหนึ่งนะครับ ก็คือว่ารูปทรงนะครับ อันแรกก่อนนะครับ เขาค่อนข้างจะผิดจากธรรมชาติไปอันแรกเลย ถามว่านอกจาก รูปทรงที่เรามองเห็น นะครับ บาดแผลที่มันเกิดขึ้น อันนี้ จากภายนอกที่เรามองเห็นนะครับ มันยังมีบาดแผลที่มันอยู่อยู่ภายในโพรงต่างๆ หรือระบบรากที่มันอยู่อยู่ใต้ดิน ซึ่งในเฟสต่อไปเนี่ยนะครับ จะต้องมีการประเมินสุขภาพนะครับ ด้วยด้วยเครื่องมือ ซึ่งจะเป็นเครื่องสแกนต่างๆพวกนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าให้สีนะครับในในลำดับความสำคัญเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าสีเขียวเนี่ยนะครับ ปกติเราจะให้ต้นที่ ค่อนข้างสมบูรณ์เป็นธรรมชาติ ก็ดูแล้วน่าจะมีสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นส้มนะ มีแดงอยู่ก็จาก จำนวนประมาณสองร้อย น่าจะสองร้อยยี่สิบกว่าต้นเนี่ยนะครับ ราวๆนี้นะครับ ก็ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี มีแค่ไม่ถึงห้าสิบต้นเนาะต้นต้นที่มันสมบูรณ์จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะต้องคุยกับทางเจ้าภาพหลักนะครับ ก็คือกรมทางหลวงนะคือแขวงสองเนี่ยนะครับว่านอกจากการร้องเรียนของชาวบ้านแล้วเนี่ย ที่ว่ามันอยู่หน้าบ้านก็ดีหรือกิ่งมันเข้าไปแล้วไม่ได้ตัดแต่งเนี่ย มันควรจะมีแผน ในการที่เอาข้อมูลจาก การสำรวจตรงนี้นะครับมีสีแดงอยู่ตรงไหนจุดตรงไหนหรือบริเวณไหนที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะต้องมา มาวางแผนให้จากจากแดงมันอาจจะค่อยลดลง นะครับลดลงหมายว่าลดความเสี่ยงอันตรายลงนะครับมาเป็นสีส้มอะไรต่างๆพวกนี้
ลำพัง แขวงทางหลวงนะครับหรือโดยหมวดสันกำแพงเนี่ยก็รับภาระมาเยอะนะครับในเรื่องของการบำรุงรักษาเยียวยาความจริงเราก็ไม่ได้บำรุงเนาะเราแค่ตัดแต่งเรื่องต่างๆในส่วนที่เป็นอันตรายนะครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็ไม่ความจริงไม่สามารถที่จะดำเนินการใดๆได้เลยเนื่องจากว่าหนึ่งเราก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่จะไปดำเนินการตัดแต่ง หรือเราจะจ้างคนมาตัดแต่งก็อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการหรือหลักรุกขกรรมนะครับก็อาจจะทำให้ต้นไม้ได้รับความเสียหายนะครับก็อาจจะเป็นเสียงสะท้อนจากผู้ที่ผ่านไปผ่านมาประชาชนหรือนักวิชาการผู้มีความรู้นะครับว่าเออเราอาจจะทำไม่ถูกต้องนะครับหรืออะไรต่างๆเมื่อมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเข้ามาในการดูแลโดยบูรณาการทั้งอำเภอสันกำแพงนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความสบายใจมากขึ้นก็คือเราจะได้ทำงานกันเป็นทีมเป็นโดยรวมนะครับเราอาจจะเป็นแรงงานที่จะเข้าไปตัด ไปแต่งแล้วก็จะมีทางทีมรุกขกรหรือทางมูลนิธิเข้ามาช่วยในการให้คำแนะนำต่างๆหรือบำรุงรักษาซึ่ง จริงๆแล้วในเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยต้นไม้มีขนาดใหญ่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าต้นไม้นี้มีชีวิตหรือว่ามีความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับจะโค่นล้มเมื่อไหร่อันนี้เราไม่ไม่ทราบเลยเราได้แต่ดูนะครับก็เมื่อมีทีมงานมีหลายหน่วยงานเข้ามาให้ความสำคัญนะครับก็จะถือว่าเราช่วยกันดูแลนะครับแล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะแก้ไขปัญหากันได้อย่างถูกต้องและทำให้ต้นไม้เนี่ยมีอายุยืนยืนยาวมากขึ้นนะครับ
ก่อนอื่นก็อย่างนี้นะครับขอนำเสนอก่อนว่าที่ผ่านมาหมวดทางหลวงสันกำแพงของเราเนี่ยก็ได้ดูแลบำรุงรักษานะครับอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าส่วนหลักๆก็คือส่วนแรกก็คือส่วนของตั้งแต่เรื่องของรากนะครับรากไม้เนี่ยที่ดันบริเวณถนน ซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุต่อผู้ใช้เส้นทางได้นะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตสองข้างทางของตัวต้นฉำฉาเนี่ยรากพยายามจะหาแหล่งน้ำนะครับทำให้อาจจะเข้าบนผิวถนนนะครับส่วนที่สองก็เป็นส่วนของลำต้นนะครับซึ่งถึงเวลาแล้วเปลือกเนี่ย ร่วงหล่นปริแตกออกมาได้นะครับส่วนที่สามก็เป็นส่วนของกิ่งซึ่งมีทั้งกิ่งแห้งนะครับกิ่งที่โดนเจาะที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่านะครับ รวมถึงส่วนของใบนะครับใบที่ร่วงหล่น ตามฤดูกาลนะครับแล้วก็ดอก นี่คือห้าส่วนหลักที่เราดูแลนะครับ ปัญหาที่เราอยากจะนำเสนอนะครับที่อยากจะให้คณะกรรมการช่วยในส่วนของหมวดในพื้นที่ก็คือในกรณีที่เรามีต้นไม้ดูแลทั้งหมดเนี่ยสิบกิโลเมตรนะครับ สิบกิโลเมตรนี่ประมาณเกือบสองร้อยต้น เราไม่สามารถจะสแกนได้ได้อย่างชัดเจนว่าต้นไหนที่มีอายุและมีความเสื่อมของต้นไม้อยู่นะครับ อยากจะให้ช่วยดูตรงนี้นะครับ เพราะบางทีเนี่ยต้นไม้มีโพรงนะครับ มีโพรงมีหรือกิ่งเนี่ยมีการโดนเจาะโดนแมลงเจาะอย่างนี้ครับ มันเป็นปัญหาซึ่งในส่วนของเราไม่มีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญการตรงนี้นะครับ อยากจะให้ช่วยทางคณะกรรมการช่วยตรวจสอบของเราอีกทีหนึ่ง เพราะในส่วนของทางหมวดทางหลวงเนี่ย จะเป็นการดูแลรักษาเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทางเป็นหลัก รวมถึงสองข้างทางนะครับ
ในส่วนของคณะกรรมการอนุรักษ์ต้นฉำฉาเกิดขึ้นมาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีคำสั่งแต่งตั้งให้มีคณะกรรมการขึ้นมานะครับ ประกอบไปด้วยมีท่านนายอำเภอประธานคณะกรรมการ แล้วก็ประกอบไปด้วยอีกส่วนราชการหลายๆส่วนราชการ รวมทั้งภาคเอกชนที่มาร่วมกันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลความเป็นอยู่ของต้นไม้บนถนนสายดังกล่าวนะครับ เพราะว่าถนนสายนี้เป็นถนนสายเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ เราก็จะมีหน้าที่ช่วยกันอนุรักษ์ให้คู่กับอำเภอสันกำแพงคู่กับเชียงใหม่ นอกจากอนุรักษ์ต้นไม้แล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลในส่วนของความปลอดภัยของผู้คน ทางคณะกรรมการตอนนี้เราเริ่มดำเนินการด้วยการประชุมเบื้องต้นประชุมก่อน ประชุมเพื่อจัดทำร่างขอบเขตของแผนของเราว่าเราจะทำอะไรกับถนนเส้นนี้ที่มีต้นฉำฉาเป็นเอกลักษณ์อยู่ด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราเราอยากจะสำรวจก่อน เสร็จปุ๊บเราก็จะวางแผนในส่วนของการดูแลเขา ก็เป็นการดูแลสองสองฝ่ายควบคู่กันไปให้คนอยู่ร่วมกับต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับ ก็มีโครงการที่ร่วมกันนะครับ ระหว่างอำเภอนะร่วมกันกับทาง มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการอบรมเพื่อให้ความรู้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งพี่น้องประชาชนและก็ส่วนราชการ ก็คือในเรื่องการดูแลต้นไม้ในชื่อหลักสูตรโครงการว่าหมอต้นไม้นะครับ ก็ได้มีการฝึกอบรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีเป้าหมายเข้ารับการอบรมเนี่ยสามสิบคนจากส่วนราชการต่างๆในพื้นที่นะครับ ซึ่งส่วนราชการพวกนี้จะต้องไปดูแลต้นไม้ต่อในพื้นที่ ไม่ได้ใช้แค่เฉพาะในส่วนของต้นฉำฉารวมทั้งต้นไม้ใหญ่อื่นๆที่จะผ่านกระบวนการดูแลอย่างถูกต้องนะครับ ตามหลักวิชาการของการดูแลต้นไม้ ในส่วนของแนวทางในอนาคต คงจะต้องมีการระดมสมองเพื่อทำประชาพิจารณ์ในวงกว้างเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในในเส้นทางในอนาคตที่เราคาดไว้ว่าเราจะทำอย่างไรกับการดูแลต้นไม้ให้คงอยู่คู่กับถนนเส้นสายกำแพงสายเก่า ร่วมกันกับการใช้ชีวิตของพี่น้องที่สัญจรไปมาโดยใช้ถนนเส้นสันกำแพงสายเก่าเนี่ยให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขทั้งสองฝ่าย
คิดว่าข้อมูลหลังจากเราสำรวจรวบรวมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทำข้อมูลส่วนนี้นะครับเข้าไปสู่การพูดคุยกันนะครับในส่วนคณะกรรมการก่อนอันดับแรกนะครับข้อมูลเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ที่นำมาสนับสนุนนะครับแต่ว่าการทำแผนให้มันต่อเนื่องทำให้ต้นฉำฉาตัวนี้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับตอนนี้เราเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับว่า ต้นไม้อย่างที่บอกนะครับมันมีสภาพที่เรายังคาดการได้ไม่หมดนะครับว่าภัยธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยสร้างความเสียหายได้ อย่างตอนนี้นะครับมีการร้องขอมาเหมือนกันนะครับว่า หลังจากที่เรามีการอบรมหมอต้นไม้ไปเนี่ยครับเอ๊ะทำไมเรา เราไม่สร้างกลุ่มอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่ารุกขกรนะครับเพราะว่าจริงการมีรุกขกรหรือมีหมอต้นไม้เนี่ยนะครับมันมีข้อดีหลายหลายอย่างนะครับเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลนะครับตรวจสุขภาพได้สามารถที่จะเอาความรู้เหล่านี้นะครับไปให้หน่วยงานเนี่ยนะครับไป ตั้งแผนงานก็ได้นะครับสร้างเป็นทีมประจำพื้นที่เพราะว่า ในหลายๆประเทศนะครับที่ เขามีวิชาชีพ รุกขกรในการจัดการเนี่ยเขาจะระบุเลยบอกว่าถนนแต่ละสายเนี่ยจะต้องมีผู้ดูแลรับผิดชอบ
เส้นสันกำแพงสายเก่าที่มีต้นฉำฉาโบราณอยู่เนี่ย หนึ่งมันมันมีเอกลักษณ์อยู่แล้วแล้วมันมีประวัติศาสตร์ของมันเขาเรียกว่ามันมีคุณค่าและความหมาย แต่ที่สำคัญเนี่ยมันคือตัว เราเรียกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวหรือระบบนิเวศของสันกำแพงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีผู้ประกอบการเนี่ยอยู่เต็มเลยตั้งแต่ริมถนนมาจนกระทั่งถึงชุมชนต่างๆซึ่งตอนหลังก็มีการ ขยับปรับตัวกันมากมายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการได้ประโยชน์แน่ๆเลยนะฮะจากความร่มรื่นความสวยงามของถนนเส้นนี้ คือถ้าเราช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาให้ดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเอื้อประโยชน์ต่อ ธุรกิจหรือเศรษฐกิจที่อยู่ทั้งริมถนนด้วยและตัวอำเภอสันกำแพงด้วยนะอันนี้ชัดเจนแน่ๆนะครับว่าว่าเกิดประโยชน์แน่ๆแหละแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า กลุ่มผู้ประกอบการหรือว่ากลุ่มองค์กรต่างๆเนี่ยคงจะต้องเข้ามาช่วยกันดูอีกตัวหนึ่งก็คือซึ่งขณะนี้เนี่ยทาง มีนักวิชาการหรือกลุ่มหมอต้นไม้เนี่ยได้เข้ามาสำรวจต้นฉำฉาเรียบร้อยแล้วมีข้อมูลเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็จะเป็นฐานสำคัญเลยในการคิดในการวางแผนต่อไปในอนาคตในสันกำแพงตอนนี้เราก็มีการ นอกจากผู้ประกอบการที่อยู่ริมถนนทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะมีชุมชนต่างๆที่เราเริ่มรวมตัวกันเป็นเครือข่ายหกโมงลงพญาเนาะที่เราเรียกกันว่าเงี้ยนะซึ่งเนี้ยมันเป็นแนวคิดหรือ concept ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการมาร่วมกันดูแลพื้นที่สีเขียวเป็นหนึ่งในบทบาทที่สำคัญของผู้ประกอบการด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เข้ามามีส่วนร่วมในการมาพูดคุยกันและที่สำคัญก็คือว่าเราก็จะได้แลกเปลี่ยนกันด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรเราจะมีทางออกยังไงทางแก้ยังไงนะเพื่อให้เกิดการอยู่ร่วมกัน ระหว่างต้นไม้กับ <laughs> กับผู้ประกอบการต้นไม้กับบ้านเรือนต่างๆเนี่ยที่จะอยู่ร่วมกันอย่างอย่างผาสุกหรือว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนอะไรแบบนี้
อย่างผมอยากจะเสนอในเรื่องของการวางแผนวางผังเมือง ควรจะมีการร่วมปรึกษาหารือกันว่าจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราควรจะจัดโซนนิ่งอะไรอยู่ตรงไหน เพื่อจะให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในอนาคตคือการสร้าง เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน นะครับ โดยเฉพาะของสันกำแพงเนี่ยเป็นเมืองมรดกทางวัฒนธรรมอยู่แล้วเนี่ยเรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะช่วยกันวางแผนในทางการจัดโซนนิ่งต่างๆด้วยครับ การที่จะให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการจัดการก็คงจะต้องเขียนในเรื่องของตัวกฎหมายให้อำนาจของท้องถิ่นให้ชัดเจน เพื่อที่จะสามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้ และอีกอันหนึ่งก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยภารกิจหน้าที่ค่อนข้างจะมาก แต่งบประมาณที่จัดสรรค่อนข้างจะน้อย
สำหรับในตัวบทบาทของเทศบาลเราเองนะฮะเราเรามีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนค่อนข้างจะมาก แต่ที่เราไม่สามารถเข้าไปดำเนินการในส่วนของการอนุรักษ์ดูแลและบำรุงรักษาต้นฉำฉาได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพก็คือเราไม่ใช่เจ้าของพื้นที่มันอยู่นอกเหนือกับอำนาจหน้าที่ของเรา ถ้าจะให้ปลดล็อกก็ควรจะมอบอำนาจให้ทางท้องถิ่นเราเข้าไปดูแลเพราะว่าทุกวันนี้มันกระจายแต่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือกระจายให้แต่หน้าที่แต่ไม่ได้กระจายอำนาจซึ่งเขาเขาแทบไม่ได้ส่งงบประมาณอะไรมาช่วยแล้วก็ ไม่ได้ส่ง บุคลากรมาให้ความรู้ ของเรา ด้วยครับ